สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำเสนอเครื่องมือเช่านะครับ ตัว Lux meter วัดแสงสว่างนะครับ เครื่องมือวัดแสงสว่าง HIOKI นะครับ เอฟ ที สามสี่สองห้า ตัวใหม่นะครับ ซึ่ง ความสามารถของมันนะครับ จะมากกว่ารุ่นเก่าก็คือ เอฟ ที สามสี่สองสี่ เนี่ยก็คือมีบลูทูธนะในการต่อเข้ากับตัว iPad หรือตัว แท็บเล็ตหรือตัวตัว โทรศัพท์ได้นะครับผม โดยเครื่องมือเช่าเนี่ยชุดนี้นะครับ สมมุติถ้าคนสนใจเช่าเนี่ยผมก็จะแถมตัว extension นะครับ extension ที่จะต่อเข้ากับตัวหัวตัวนี้ เพื่อจะขยายส่วนหัวเพื่อเอาไว้วัดใน ตำแหน่งที่เราเข้าไปไปไม่ถึงนะครับได้นะครับ โดย ตัว HIOKI Lux meter สามสี่สองห้า เอฟ ที สามสี่สองห้า เนี่ยได้ผ่านการสอบเทียบนะครับ อของบริษัท Microvision นะครับ ใน สิบเจ็ด ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า นะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นการ unbox นะครับผม unbox ตัว HIOKI เอฟ ที สามสี่สองห้า ของเราเป็น lux meter นะครับ วัดส่องสว่างนะฮะ ซึ่งวัดสูงสุดได้ถึง สองแสน ลักนะฮะ เกิด เปิดออกมาเนี่ยก็จะเห็นว่าจะมี bag นะครับซึ่งเก็บตัว เครื่องมือวัดนะ lux meter อยู่นะครับ ซึ่ง lux meter ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ รูปร่างอ้วนท้วนนิดนึงนะฮะ ในข้างในก็จะมี คู่มือนะครับผมนะ คู่มือ แล้วก็ซีดีนะสามารถเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ได้นะครับ มีโปรแกรมนะครับ ต่อไปก็เป็นลักษณะคุณคุณลักษณะพิเศษของตัว HIOKI เอฟ ที สามสี่สองห้า lux meter นะครับ ก็คือสามารถที่จะ ถอดหัวได้ นะครับผม ถอดหัวได้ และ ตัวนี้ที่ผมแถมมาให้ก็คือตัว extension นะครับ จะเห็นได้ว่ามันสามารถที่จะเชื่อมต่อ นะสองเมตรนะ อืม เชื่อมต่อตัวเซนเซอร์นี่ เนี่ยจะเห็นว่าสองเมตรนะครับ เชื่อมต่อได้คุณสามารถที่จะยกไปวัด หรือวัดที่ระยะไกลๆก็ได้เพื่อลด ผลของ Shadow Shading นะครับผม ประมาณนี้ เรามาดู ส่วนของไม่ใช่ extension ก่อนก็ได้ครับผม ถ้าไม่ได้ extension เนี่ย เรากด power on เนี่ย โอเค อันนี้ผมเก็บเก็บก่อนแล้วกันเนาะผมเก็บก่อนแล้วกันอ่า ไม่ใช้ extension เนี่ย ก่อนอื่นเราต้อง calibration เนาะ ก่อนที่เราจะ calibration เนี่ย มันจะเตือนนะครับว่าต้องใส่ cap ก่อนถึงจะ calibration ได้ เมื่อเราใส่ใส่ cap ไปเรียบร้อยปุ๊บ มันจะ calibration เป็นศูนย์ นะครับ ซึ่งเครื่องนี้สามารถมีย่านการวัดอยู่ที่สามย่านการวัดเลยดีกว่า ไอ้สี่ย่านการวัดเลยนะครับ ห้าเลยดีกว่า โทษทีนะครับ ห้าเลย ก็คือยี่สิบ สองร้อย อ่า สองพัน สองหมื่น สองแสนลักนะครับผม สามารถที่จะเลือกลิงก์ในการวัด ก็ละเอียดดีนะครับ สมมติผมเลือกย่าน สองพัน วัด สองพัน ลักเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็กด adjust นะครับ เพื่อ set zero นะครับ zero ปุ๊บ ผมก็เปิดฝา ปั๊บนะเซนเซอร์ก็อ่านค่าเป็นเท่าไหร่ครับ สองร้อย แปดสิบสี่ นะครับ เราสามารถที่จะโฮ นะฮะ โฮ data เพื่อจดบันทึกได้ แล้วก็สามารถที่จะ memory ได้ นะครับผม memory ได้ก็คือเลขเรียกค่าอันนี้กลับมาได้เลย แล้วอย่างหนึ่งคือ ข้อดีของตัวนี้ สมมุติเราแบบว่า เอ้ย เราต้องเข้าไปวัดหรือเข้าไปจับเนี่ย หรือตอนที่วัดหรือตอนที่จับเรา มีเงาสะท้อนเข้าไปในตัวเซ็นเซอร์เนี่ยก็มีปัญหาใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะ เข้า time ได้นะครับ ก็คือกดโฮค้างไว้ มันจะนับถอยหลังห้า ห้านาที เราสามารถที่จะห้าวินาทีนะครับผม พอมันครบห้าวินาทีเนี่ย มันก็จะดังนะครับ มันก็จะแสดงค่าตัวนี้ เราก็กด Memory ไป ก็คือเป็นค่าที่สอง นะครับ ในส่วนนี้ ส่วนของการทำงานปกติพื้นฐานนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นการบลูทูธเชื่อมต่อกับตัวโปรแกรม Genexcross ของตัว HIOKI นะครับ เราจะเชื่อมต่อได้ยังไงก็คือกดที่ Auto และ Read พร้อมกัน จะขึ้นสัญญาณตัวบลูทูธนะครับ ซึ่งมันจะลิงก์เข้ากับตัว ตัวตัว ตัวของ HIOKI แอปของ HIOKI Genexcross นะครับ เมื่อเรากดเข้าไปดูอย่างนี้ ก็จะเห็นว่ามันศูนย์เนาะ พอเราเปิดปุ๊บ ก็จะเป็น สามร้อยหกสิบ นะครับ เราสามารถที่จะเซฟ เก็บค่าได้ เซฟเก็บค่าได้ ซึ่งสะดวกสบายนะครับ ลดการ Shadow Shading ด้วย อ่า เรามาถ่ายที่มืดแล้วกัน <laughs> ที่มืดก็ไม่รู้ว่ามีค่าลักหรือเปล่า ค่าแสงหรือเปล่านะครับ เราก็เลยเปิด อ่ะ ผม zero ก่อนแล้วกันนะ zero ปึ๊บ เปิดสิ แล้วกดโฮ มีค่านะครับผมก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ลักนะครับผม สมมุติแบบเอ้ยมันอยู่ระยะที่แบบว่าเราเข้าไม่ถึงเนี้ย เราจะมี extension ก็คือตัวนี้ เดี๋ยวผมจะสาธิตต่อไปนะครับผม อันนี้ผมเมมไว้แล้วก่อน ต่อไปนะครับก็คือเรา เราต้อง calibration ก่อนละกันอ่าผมวัดที่แบบว่าไกลๆแบบว่าผม ไม่อยากที่จะถือไปถือมา ผมอยากจะอ่ะ อยู่ผมอยู่กับที่แต่ว่าให้ขยับซ้ายเสือกขยับขวานะครับ ก็คือเราก็ต่อ extension นะครับ ตัวนี้ไป แล้วก็ วัดเนาะ เห็นไหมว่าค่าจะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง นะครับผม หรือถ้าเรา รู้สึกว่า เอ้ย มีมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ให้กด hold data ก่อน หรือกด count time ก็ได้ครับ ก็กดค้างไว้ มันก็ นับไป ห้า วิ พอครบ ห้า วิ มันก็จะแสดงเสียงเตือนนะครับ เราก็กด memory จบแล้วครับ ต่อไปนะครับ ในการเรียกดูข้อมูลนะครับ ก็กดคำว่า read นะครับผม ก็จะเห็นว่าผมเก็บไปสี่ค่าเนาะ เมื่อกี้นี้ผมวัดไปสี่ครั้ง ก็สามารถที่จะดูค่าได้ว่าไอ้ค่าที่หนึ่งเท่าไหร่ ค่าที่สองเท่าไหร่ ค่าที่สามเท่าไหร่ ค่าที่สี่เท่าไหร่ สามารถที่จะเรียกดูย้อนหลังครับ สามารถได้เก็บค่าได้ เก้าสิบเก้า ค่านะ แล้วเราจะเคลียร์มันยังไงก็คือกด ตัวนี้นะฮะ ตัว read นะ แล้วกดตัว adjust นี่แหละครับ มันก็คือตัวเคลียร์ มันก็จะเคลียร์ ค่าสี่ก็จะหายไปละ ค่าสาม ก็หายไปแล้ว โอเคครับ ก็ อยากจะบอกว่า อืม เครื่อง HIOKI ตัวนี้ถ้าสำหรับสำหรับผมในการเอามาใช้งานจริงแล้วเนี้ย รู้สึกว่าสะดวกสบายนะครับ ทางด้านการวิเคราะห์ผล แล้วก็การวิเคราะห์ค่าต่างๆ การเซฟค่า การ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มี มีความสะดวกสบายนะครับ ในการใช้หลากหลาย และการ ตอบโจทย์นะ ในการใช้งานอย่างเช่น งานติดตั้ง หรือจะเป็นงาน ตรวจสอบพวกระบบไฟที่อยู่ที่ลึกๆ หรือไฟไม่พอ หรือแสงไม่พอ เราสามารถที่จะมองเห็น หรือสามารถที่จะเก็บบันทึกค่า record ค่าได้นะครับ ก็ขออยากจะฝากตัว HIOKI นะครับ เอฟ ที สามสี่สองห้า Lux meter นะครับ ในอ้อมใจของ ผู้ที่สนใจด้วยแล้วกันครับ โดยถ้าผู้ที่สนใจอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะโชว์ได้นะครับ ที่ลิงก์ติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ